ตอนนี้ผมก็อยู่ใน TikTok ผมนะ ตอนนี้ผมมี account ของตัวเองกันที่เรียบร้อยแล้ว แค่ search ไปคำว่า หน่วย Channel เพียงเท่านี้ฮะ ตัวใหญ่หมดเลยฮะ จะเป็นรูปอันนี้นะฮะ รูปประธาน นะฮะ อันนี้คือ account ของผมเองฮะ ส่วนที่เหลือของปลอมหมดนะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination.
ผมรู้ว่าตอนที่คนอาจจะเบื่อในการหาแอปอนิเมะต่างๆ ในเว็บที่ว่าเฮ้ยกูหาดูไม่ได้โอ้หาในไหน หาตั้งไหน เฉพาะคนที่ไม่รู้เท่านั้นนะครับ คนที่รู้อย่ามาด่าผมนะ เว็บที่คุณจะเข้าไปดูนั่นคือมีชื่อเว็บอนิเมะ ว่า ให้
แอนิเมคิมิ
ซิริแปลเอาแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ไอ้เจ้าอนิเมะตัวนี้นี่เองครับผม เนี่ย กดไปที่อันแรกสุดเลยนะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับ มีทั้งจอมมารซอสอะไรใหม่ด้วยนะเพียงก็กดเข้าไปเพียงแค่นี้ สามารถดูได้เลยฮะ เรียกภาพได้เลย ผมจะไม่ดูฮะไปดูกันเองนะครับ ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ คลิปสั้นนะ หายไปนาน คลิปแค่นี้ บ้าไปแล้ว จบ 60 วิหรือ 1 นาที จบ